อ๋อนี่คือเครื่องซักผ้าที่บ้านนะครับ อาการคือ เปิดเครื่องนะครับ ผมจะหมุนนะครับ หมุนไม่ได้ครับขึ้น LE นะครับ ตอนนี้ ทำการเปิดฝาหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ไดเรก ก็คือทำการถอดนะครับ เอาบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถอดออกฝาตรงนี้ก่อนนะครับ อันดับแรก เนี่ยครับ คลายน็อตจนสุดนะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ พอดึงฝาออกมานะครับ ฝั่งตัวนี้ มันก็คือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนใส่ตอนถอดออกก็จำด้วยแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ถัดมานะครับ ถอดตัวนี้นะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบ ใครมีอะไรก็เอามาใช้เลยนะครับ <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จับประคองไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะร่วง เสร็จแล้วครับ มันจะมีสองเส้นนะครับ ถอดออกเลยนะครับ อ่ะได้มาแล้ว เสร็จแล้ว จากที่ดูในคลิปของหลายๆท่านนะครับ เขาบอกว่าสงสัยตัวนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ ตรวจ อรอบมอเตอร์นะครับ แล้วก็ แกะเลย แกะมันจะมีคลิปอยู่นะครับ มันจะมีคลิปตรงนี้นะครับปาโต๊ะอะไรเลย อะไรเนี่ยหักแล้วเนี่ย ตัวไหนหักเลย แกะมาก็ระวังหน่อยนะครับ โอ้มันมีสามเขี้ยวนะครับ ไม่ออกไม่ออก อ่ะออกมาแล้ว อ่ะ อ่า เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ อ๋อ ก็คือผมวัดค่าไปแล้วนะครับ คือ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้เป็นคู่นะครับ เป็นคู่อย่างนี้อย่างนี้วัดไปนะครับ ส่วนค่าเดี๋ยวผมอัพไปอีกทีนะครับ อันนี้ผมได้สั่งมาแล้ว เอาที่สะดวกนะครับ ก็คือน่ะนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็เสียบที่เดิมนะครับ ยังไม่เข้าอ่ะ อ่า ไม่เข้าอ่ะ อ่า ตอนประกอบนะครับ ก็คือ อย่าลืมเสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ สายไฟ มันจะล็อกของมันอยู่แล้ว มันไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ประกอบแม่เหล็กนะครับ อ่า ตัวแม่เหล็กเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะครับ น็อตกันคลาย มันจะเป็นน้ำยานะครับ แต่ แต่ผมไม่มีนะครับ ก็ใส่ไปเลย แต่ถ้ามีอ่ะควรจะใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะคลายน็อตออกมานะครับ เวลาใส่ก็ดูเกลียวนะครับ เราจะลองดูว่าที่เราทำมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า เหมือนทำเหมือนเดิมตอนแรกครับ ผมจะปั่นอย่างเดียว ดูว่ามอเตอร์มันหมุนหรือเปล่า เนี่ย มอเตอร์ข้างในเนี่ย ตอนแรกมัน มันไม่หมุน อันนี้เปลี่ยนอุปกรณ์แต่ไม่รู้จะหมุนหรือเปล่า อ่า ดู ดูข้างในนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำมัน <laughs> โอเคนะครับ อันนี้คืองบประมาณ ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเข้าศูนย์เนี่ย ผมว่าโดนเป็นพันนะครับ ลองดูข้างหลังนะครับ เข้ามาเลย นี่ครับ ตอนนี้มอเตอร์ LG เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ก็กลับมาทำงานจากที่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ อ่า ใช้ได้แล้ว โอเค ขอบคุณครับ